สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีรถสวยพร้อมใช้งานมาฝากสมาชิก 1 คันนะครับ Honda Civic FD นะครับ ปี 2008 โฉม Minor Change นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ จัดทรงลงล้อมาให้งามๆนะครับ คันนี้มีของแถมด้วยครับ เป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยครับ ลองชมลองเช็ดตรวจสอบดูได้ครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ ใครจะผ่อนก็เตรียมเอกสารไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ 279,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 6,000 นะครับ ลองชมดูรถได้เลยครับ คันนี้สภาพเบื้องต้นเช็คแล้วครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อม ไม่ต้องเก็บทำนะครับ เป็นโฉม ไมเนอจ์เชนจ์ ไฟแปดเหลี่ยมครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อครับ นี่ครับ ด้านท้ายนะครับจะมีของแถมมาให้นะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับ มีแอมป์มีซับวูเฟอร์มาให้ครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้ครับ ถ้าท่านชอบและสนใจมีทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้ก็คือ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ สวยสมบูรณ์ สีดำครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ราคา 279,000 บาท ท่านจะตัดสดก็เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ 1.8 ออโต้นะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ Disc Brake พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ชอบสนใจเน้นโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ กว้างขวางนั่งสบายดูหรูดูดีพรีเมียมครับ ท่านชอบแนะนำว่าลองเช็คลองชมศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนคลับแฟนเพจนะครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งนะครับ เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้เลยครับ ใน FD นางฟ้านะครับ ตัวนี้กว้างขวางครับสวยสมบูรณ์ ลองเช็คลองชมดูก่อนได้ครับ ถ้าท่านชอบนะครับ เน้นครับไปดูรถตรวจสอบสภาพ ไปเช็ครถด้วยตาของท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับก็มีเครื่องเสียงมีจอมาแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าชอบและพร้อมหรือไม่นะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกที่ชอบ FD นางฟ้า ขับหรูดูดีมีเสน่ห์นะครับสำหรับคันนี้และสีดำด้วยครับ มีของแถมใครชอบนะครับ ไปดูรถตรวจสอบได้เลย เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับสำหรับคันนี้ อย่าลืมนะครับ มาทางรถมือ 2 เข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมใน FD นางฟ้านะครับก็จะได้ข้อมูลเรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแล และเทคนิคการใช้งานนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับสำหรับช่องนี้ในการที่จะหารถสักคันนะครับ ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอนะครับคันนี้ไปดูรถทดลองขับนะครับ ใช้งานไปแล้วนะครับ 210,000 กิโลเมตรนะครับ กับรถ FD นางฟ้าปี 2008 นะครับ ลองเช็คลองชมกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมครับ ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกชอบสนใจใช่หรือเปล่าเท่านั้นครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ถ้า ช่วยได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กระผมหน่อยนะครับ รวมถึงขอบพระคุณที่ให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณานะครับ พอค่าข้าวค่าอาหารค่าขนมครับ ลองเช็คไปชมไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ กับปี 2008 โฉม ไมเนอจ์เชนจ์ ไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับ คันนี้จดปี 2009 ครับ เช็คและชมตรวจสอบดูด้วยตาจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ กับ Civic นางฟ้าปี 2008